โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ก็ในเกมนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำแนวทางการเดินเกมของ Tulen นะครับ หรือว่าเจ้าเทพสายฟ้าของเรานะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำแนวทางการเดินเกมแล้วก็วิธีการเล่นนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราเกิดมาเนี่ยถ้าเราฟาร์มเนี่ยควรจะอัพ skill สอง รีบอัพเลยนะครับ เพราะว่า stack อ่าของ skill สองเนี่ยมันจะได้ครบสาม stack นะครับเนี่ย คือมันจะสามารถ dash ได้สามทีนะ ก็จะทำให้ตัวของ Tulen เนี่ยฟาร์มไวขึ้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้โอ้โหแก๊กมากวนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ฟาร์มได้เร็วอยู่ดีนะ ถึงแม้จะโดนแก๊กกวนก็ตามนะครับ ตรงนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะ ด้วยความที่ตัวของ Tulen เนี่ยเป็นฮีโร่ที่เก่งในช่วงอ่า late game นะครับ ต้นเกมเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มีจังหวะจริงๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ burst ยากนะครับ damage มันอาจจะยังขาดนะในช่วงต้นเกมนะครับ สิ่งที่เราควรทำเนี่ยคือพยายามฟาร์มไปก่อนนะครับ โอเค เนี่ย ในการเก็บ stack นะครับ คือเราก็จะประมาณนี้เลยนะ คือพยายามปาหนึ่งใกล้ๆนะครับ ให้โดนแบบให้ได้สาม stack นะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสไลด์ skill สองให้ข้ามศัตรูหรือว่า creep ป่านะครับ คือพอเราข้ามผ่านเนี่ยมันก็จะได้ Thunderclap นะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ ตรงนี้เพื่อนไม่น่าเล่นนะ คิดว่าเพื่อนจะเข้าไปล่อให้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ คือตัวของเราเนี่ยมันสามารถที่จะปั๊มฟอร์เรนได้นะครับในช่วงต้นเกมนะ แต่เพื่อนไม่เล่นก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรา เลือกที่จะไปเล่นไฟมังกรดีกว่านะ เพราะว่าเราพา offlane ก่อนนะครับ แต่ว่า โอ้โห เพื่อนไม่มาเล่นนะครับตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามค่อนข้างที่จะ safe นะ เดี๋ยวเราเปิด Dark Slayer ดีกว่านะครับ เอ้ย มังกรนะครับ ไม่ใช่ Dark นะ ตรงนี้ก็พยายามอย่าโดน damage ฟรีนะทุกคน แต่ว่าเพื่อน โอ้โห จะเห็นกี่โมงเนี่ย รออยู่นานแล้วนะ โอเค เราได้มังกรมาแล้วนะครับตอนนี้ เหมือนว่าเพื่อนจะเข้าไปเล่นนะ ตรงนี้ก็ได้แค่ตอดนะครับ ไม่น่าจะตุยนะ โอเค เดี๋ยวเราน่าจะต้องกลับมาวน timing นะครับ ยังไงถ้าตัวเราได้ฟาร์มเรื่อยๆเนี่ย ไม่โดนกดดันหรือว่าโดนเวทเนี่ย ตัวเรา late game เนี่ยคือเก่งมากนะครับ เก่งคือแบบ damage แรงนะครับในช่วงต้นเกมนะ Thunderclap เนี่ยบอกเลยว่าโคตรแรงนะ ถ้านาคอสเข้ามาล้วงพลาดเนี่ยคือร่วงได้นะครับตรงนี้ เราฟาร์มไปก่อนนะครับ เราไม่ต้องกลัวนะ ยังไงเราก็มีโอกาสเถียงได้นะ ถ้าเกิดโดนล้วงนะครับ ตรงนี้เหมือนว่าเพื่อนจะเล่นข้างบนกันนะ ผมอาจจะต้องเคลียร์ wave กลางก่อนนะครับ แล้วก็รอดูก่อนนะ แล้วเพื่อนจับสวยนะครับ อย่างนี้ โอเคเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ damage พอดีนะ เพื่อนถือว่าจับสวยจัดนะ ฟาร์มต่อครับ เรื่อยๆนะ ในส่วนของ item นะครับ เกมนี้ผมจะออกเป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับ ปกติผมก็เล่นเป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ ถ้าเราแบบไม่เจอ ซี ซี เยอะจริงๆอ่ะ ควรจะเป็นรองเท้าเจาะเวทนะ ด้วยความที่ damage มันจะเยอะกว่า อ่ารองเท้าอื่นๆนะครับ จะได้ในเรื่องของ damage แล้วก็อะไรต่างๆนะ ยังไงฟลอเรนติโน อุ้ย ไม่ตุยเหรอ damage ขาดอะไรเนี่ย เหมือนว่าฟลอเรนติโนจะเก็บเลือดหลังป้อมนะครับ นิดเดียวนะ ผมคิดว่าตุยไปแล้วนะเมื่อกี้ โอ้โห ไม่เป็นไรครับตรงนี้ ตัด buff ฟ้าของนาคอสต่อนะครับ เหมือนตัดขานาคอสนะ โอเค ตอนนี้เราได้เป็น อ่า ดาบฟาร์มเวทแล้วนะครับ ก็เหมือนว่าชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นอากนี่นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ damage แล้วก็การเผานะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ย damage เราเท่าไหร่แล้วนะ แล้วเหมือนจะมีคน low นะครับ ตรงนี้ยังไม่รู้ตัว คือแค่แบบวิ่งมาช็อตนะเมื่อกี้ เพื่อนก็ทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ เกมนี้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะปึ๊บ โอ้โห จะตุยเอานะครับ แต่ว่าเพื่อนเข้าไปเก็บได้นะครับตรงนี้ damage เราเริ่มที่จะเห็นผลแล้วนะครับ พอเข้าสู่ช่วง หก นาทีขึ้นไปนะ ถ้าเราได้เป็นดาบฟาร์มแล้วก็รองเท้าเจาะเวทเนี่ย บอกเลยว่าเริ่มที่จะ burst พวกตัวบางๆได้แล้วนะครับตอนนี้ โอเค พอเรามี Thunderclap เนี่ยเราสามารถที่จะวิ่งไล่ช็อตได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะ คือช็อตปั๊ม damage ไปนะครับ อาจจะแบบแล้ว โอ้โห ตรงกลางมีการ fight นะครับตรงนี้ ขอยิงหน่อย อุ้ย แล้วไม่ตุยด้วยนะครับ แล้วผมโดนอะไรเนี่ย โอ้โห คือแบบน่าจะโดนป้อมตีนะ โอเค ตรงนี้เราฟาร์มต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นการฟาร์มนะครับ พยายามเก็บ stack ให้ได้นะครับ เนี่ย วิ่งช็อตช็อตช็อตนะครับ คือชิ้นต่อไปเนี่ย พอเราได้เป็น Agony เนี่ย เราจะออกเป็นทางด้าน Rhea Blessing นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ อ่า การดูดเลือดแวมไพร์นะครับ ช่วยให้เราเนี่ย แทบจะไม่ต้องกลับบ้านนะ มาแล้วครับตอนนี้เราได้เป็น Agony แล้วนะ แล้วตรงนี้เหมือนจะมีการ fight โอ้โห ไม่ตุย โอเค ได้อยู่นะครับ คือเมื่อกี้แบบถ้าเรายิงตุยอะ เราอาจจะไหลได้นะ มีโอกาสได้สองคิวนะครับเมื่อกี้ ก็คือแบบตูเลนถ้ายิง ulti ได้คิวอะ ulti จะรี cooldown นะครับ เฮ้ย โอ้โห โดนจุก ผมคิดว่าเขาจะสไลด์เข้ามานะเมื่อกี้ นาคอสตัวนี้มันล้อหลอกดีมากทุกคน พยายามเก็บ Thunderclap ไว้นะครับ ยิ่งเวลา fight เนี่ย ถ้าเรามี Thunderclap นะ ยังไง โอเค ยังแลกได้นะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงของเรานะครับ คือในช่วง แปด นาทีขึ้นไปเนี่ย ตัวของทูเรนเนี่ยจะเก่งมากนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะแรงอย่างที่พูดหรือเปล่านะครับ แล้วจังหวะนี้เหมือนจะมีการ fight นะ พยายามเก็บ stack อยู่นะครับ โอ้โห แทบเลือดไม่ลดเลยนะ คือ ulti ของทูเรนเนี่ย ถ้าเรา แต่เดี๋ยวตรงนี้เหมือนจะเพื่อนจะโดนดึงนะครับ ยังไง เฮ้ย โอเค เรียบร้อยครับ โอ้โห โดนหอกทุกคน เรียบร้อยเลย เดินไม่ดูนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า damage เราเริ่มที่จะมานะครับ มาแล้วตอนนี้เราได้เป็น Rhea Blessing แล้วนะครับ แล้วข้างบนเหมือนว่าจะมีการ fight นะครับตรงนี้ ขอชาร์จหน่อย โอ้โห คือถ้าเราโดนหอกเนี่ยแบบแทบจะไม่ได้เล่นนะทุกคน ยังไงเพื่อน แล้วฟอร์เรนอยู่ตรงนี้นะครับ พยายามเก็บ stack ก่อนนะ ก่อนเข้า fight นะครับ ฮึบ ตอดไปก่อนนะครับทุกคน เขาเรียกว่าตอดก่อนเข้า fight นะ เหมือนว่าจะแหลมมากนะข้างบน แล้วเรียบร้อยไปหนึ่งนะครับ ตรงนี้ยังไง เล่นต่อได้นะเพื่อน ถ้าเพื่อนเล่นให้นะเล่นได้นะทุกคน แล้วนาคอส เฮ้ย ตายหรือเปล่านะ โอเคนาคอสตายนะครับ แล้วมี fight ต่อนะตรงนี้ พยายามปา skill อยู่เรื่อยๆนะครับ โอเค ฝั่งตรงข้ามตายสี่ตัวนะ เดี๋ยวเราดูเลือดจาก creep ก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลับนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีทางด้าน Ria Blessing แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะดูดเลือดจาก creep ได้นะ ดูการดูดเลือดนะครับ เนี่ย แป๊บเดียวนะ เลือดจะเต็มเอานะครับ ตอนนี้ก็ได้โอกาสทำ wave ล่างไปเลยนะ ดูการเคลียร์ wave นะครับ คือตูเลนเป็นตัวที่เคลียร์ wave ไวมากนะครับ ดู เนี่ย ค่อนข้างที่จะเคลียร์ไวนะครับ ตอนนี้คือถ้าใครเข้ามาโดน Thunderclap ช็อตเนี่ย มีโอกาสตุย นิดเดียว ยังไงเพื่อน โอเค เพื่อนเก็บไปได้นะครับ คือนาคอสเขาออกทอยนะ ก็เลย damage เนี่ยค่อนข้างที่จะเบานะครับ ถ้าเขาเล่นเป็น full damage ไปเลยเนี่ย ผมว่ายังไงก็ไม่รอดนะ ตรงนี้ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราเลือกที่จะมาเอา Dark Slayer ดีกว่านะครับ มาเพื่อนตี Dark กัน พอถึงช่วง late game เนี่ย ตัวของทูเลนเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบปั๊ม damage ได้ดีมากนะทุกคน ยิ่งถ้าเรามีของเนี่ย คือบอกเลยว่าช็อตทีเนี่ยโคตรแรงนะ ช็อตพวกตัวบางๆเนี่ยคือได้หมดนะครับ แต่ว่าตรงนี้เพื่อนไปเล่นอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้โห เขาตี Dark กันอยู่แต่ว่าเพื่อนไปตุยเย่นะครับ เดี๋ยวเรารอเพื่อนดีกว่านะ ผมจะยังไม่ปล่อยนะครับ ถ้าเราปล่อยไปเลยเนี่ย เสี่ยงที่จะโดนเคลียร์ฟรีนะ นาคอสอยู่ข้างบน ฟอร์เรนอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เรา เก็บ buff ฟ้าก่อนนะ คือ buff ฟ้าเนี่ยถือว่าสำคัญกับทูเลนมากนะครับ แวะมา กวนนาคอสหน่อยนะครับ กลางสามตัวนะ แต่ว่าเพื่อนเราไปตุยกันนะดิ โอ้โห พยายามเก็บ stack นะครับ อย่างที่บอกนะ คือถ้าเรามี stack เนี่ย จะทำให้ตูเลนเนี่ยน่ากลัวขึ้นนะครับ อันนี้ก็ พยายามมี stack แล้วก็เดินเข้า fight นะ ตรงนี้เรามาดักดูนะครับ เผื่อมีคนมา เคลียร์ Dark Slayer นะครับ อันนี้ก็เป็นการเก็บ stack นะ พยายามปาหนึ่งใกล้ๆนะครับ ยังไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องแบบ รอมีคนโดนเปิดก่อนนะ หรือว่าเปิดเขาก่อนนะครับ เวลาผมมี stack เนี่ย ผมจะชอบแบบ เดินวิ่งเข้าไปช็อตๆแล้วก็ยิง ulti นะครับ ในช่วง late game นะ คือมันถ้าโดนตัวบางๆอ่ะ มันสามารถที่จะ กดดันฝั่งตรงข้ามให้กลับบ้านได้นะครับ ตรงนี้ โอ้โห แล้วโดนหอกแต่ละทีเนี่ย บอกเลยว่า โคตรนานนะทุกคน คือมันเป็นรองเท้าเจาะเวทอะเนาะ แล้วแก๊กเดินเข้ามาอย่างนี้ มีไฟต่อหรือเปล่า ไม่มีก็กดดันนะครับ อ่ะแล้วฟอร์เรนอยากจะลำ แล้วเพื่อนผมมาไง เรียบร้อยครับ รอบนี้ไม่รอดนะ แล้วเราได้เป็นทางด้านเจาะเวทชิ้นใหญ่นะครับ บอกเลยว่าโคตรแรงนะทุกคน มี stack นะ นี่ไง เล่นต่อได้นะเพื่อน ฮึบ โอ้โห เจ็บนะน่ะ จบได้ปะเนี่ย ตีบ้าน ทีเดียว โอเค damage พอดีนะทุกคน ฝั่งตรงข้ามตายห้าตัวนะครับ แต่ว่า ไม่มี wave นะตรงนี้ เพื่อนจะฝืนจบหรือเปล่า ฮึบ โอเค อย่างนี้จบได้นะครับ ตีบ้านเพื่อน เหมือนว่าเพื่อนจะเอาคนก่อน ยังไง เฮ้ย ฟอเรน เกินไปปุ้ย โอเค นึกว่าจะไม่มีใครตีบ้านแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการเล่นตูเลนนะ คือสำคัญเลยเนี่ย ต้นเกมเราอย่าพลาดนะครับ เพราะว่าถ้าพลาดต้นเกมเนี่ย โอกาสที่จะกลับมาในไฟท์เนี่ย ยากมากนะครับ เป็นตัวที่ต้องการของนะ แล้วก็ รอเลทนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ